โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงในปี 2566 ของจังหวัดระนอง มีเป้าหมายในการดำเนินการโดยขยายผลเพิ่มเติมจากปีที่ผ่านมาจำนวน 5 หมู่บ้านจาก 5 อำเภอ เพื่อที่มีศักยภาพสามารถสร้างมูลค่าให้กับจังหวัดระนองทั้ง 5 หมู่บ้าน คือทุเรียน โดยมติเห็นชอบจากคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัดและคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอหรือทีมอำเภอ ทั้งนี้กระบวนการขับเคลื่อนงานได้มีการจัดประชุมชี้แจงทีมอำเภอประสานทางธกส.เพื่อหาแนวทางร่วมกันในการดำเนินการตามโครงการจัดประชุมคณะทำงานเพื่อทบทวนแผนหมู่บ้านของปี 2565 จำนวน 5 หมู่บ้าน 5 อำเภอ และจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อค้นหาศักยภาพของพื้นที่ใหม่โดยมีทีมงานของธกส.ลงพื้นที่ร่วมกันให้ความรู้การจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้าจำนวน 5 หมู่บ้าน 5 อำเภอ จัดทำแผนงานโครงการตามความต้องการของพื้นที่ให้สอดคล้องกับ BCG Value Chain ทุเรียนของจังหวัดระนอง ซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างมูลค่าของทุเรียนให้เพิ่มขึ้นร้อยละ 5 ต่อปี เกษตรกรได้รับมาตรฐาน GAP เพิ่มขึ้นปีละ 200 ราย พื้นที่ 1,500 ไร่ มีจุดรวบรวมผลผลิตทุเรียนเพื่อการส่งออก 1 จุด และสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือทิ้ง โดยจะดำเนินการตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง ทุเรียนของจังหวัดระนองจัดได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ส่งผลให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บ้านคอกช้าง หมู่ที่ 2 ตำบลในวงเหนือ อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่โครงการ เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีจุดเด่นเรื่องคุณภาพของทุเรียน บวกกับลักษณะพิเศษทางภูมิสังคม จึงได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ มีมาตรฐาน GAP รองรับ และสามารถผลิตทุเรียนออกจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี มีการรวมกลุ่มกันขาย โดยประธานกรรมการหมู่บ้านจะเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการ กำหนดราคาขายได้เอง ซึ่งราคาขายไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ 200 บาท ไม่มีปัญหาเรื่องเงินทุน โดยทุเรียนของบ้านคอกช้างหมู่ที่ 2 ได้ชื่อว่าทุเรียนสองเล เนื่องจากพื้นที่ปลูกทุเรียนอยู่ระหว่างสองฝั่งทะเล คืออันดามันและอ่าวไทย
สวัสดีครับกับผมผู้ใหญ่สุรินทร์สินกันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลในวงเหนืออำเภอละอุ่นจังหวัดระนองครับ ครับวันนี้จะพามาชมทุเรียน GI บ้านในวงนะครับทุเรียนในวงระนองนะครับที่มีอัตลักษณ์ไม่เหมือนกับพื้นที่อื่นนะครับ ทุเรียนบ้านในวงมีรูปกลมทรงรี ผิวสวยนะครับ หนามสวยนะครับและ เนื้อ เนียนเนื้อหนานะครับ แล้วรสชาติกรอบหวานมันกลิ่นไม่ฉุนครับ ครับทุเรียนบ้านในวงได้รับมาตรฐาน GAP จากสวพ รับประกันการส่งออกครับและได้ รับใบ GI จาก กรมทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะครับเพราะทุเรียนบ้านในวงเป็นทุเรียนที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่ไม่เหมือนกับที่อื่นที่มีดินอุดมสมบูรณ์และ อยู่ตรงกลางระหว่างสองคาบมหาสมุทรนะครับระหว่างคาบมหาสมุทรอันดามันกับอ่าวไทยนะครับ หรือที่คนใต้เรียกติดปากกันว่าทุเรียนสองเลนะครับ
จากทุเรียนสองเลมาสู่ทุเรียนน้ำแร่ทองหลางของอำเภอกะเปอร์ซึ่งเป็นแปลงที่ประสบความสำเร็จภายใต้โครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่เน้นการผลิตทุเรียนคุณภาพโดยจะผลักดันให้ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP 100% เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคมีความโดดเด่นเรื่องการบริหารจัดการแปลงเป็นแปลงต้นแบบการเรียนรู้การใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพระบบการใช้น้ำแบบมินิสปริงเกอร์โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเกษตรตามโครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำในระดับไร่นาเมื่อน้ำเพียงพอมีระบบน้ำที่ดีมีองค์ความรู้ในการวางแผนการให้น้ำแก่ต้นทุเรียนส่งผลให้ทุเรียนออกผลผลิตโดยไม่ตรงกับพื้นที่อื่นๆช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสร้างมูลค่าให้กับทุเรียนน้ำแร่ทองหลางซึ่งกลุ่มดังกล่าวมีความสนใจในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและธกส.จะพัฒนาต่อยอดการจัดทำแผนธุรกิจต่อไป
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสังเทวโลกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลบ้านนาอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง และเป็นประธานแปลงใหญ่กลุ่มทุเรียนหมู่ที่3บ้านทองหลางครับ สำหรับทุเรียนแปลงใหญ่หมู่ที่3นะครับทุเรียนแปลงนี้เป็นแปลงเรียนรู้ และก็จะเป็นการผลิตเพิ่มมูลค่าสูงให้กับทุเรียนคุณภาพนะครับ จะให้มีการรับรองมาตรฐานการผลิตถึงผู้บริโภคอย่างปลอดภัย โดยให้มี GAP นะครับ 100% และยังเป็นทุเรียนผลิตด้วย อินทรีย์นะครับ อินทรีย์ อย่างน้อยก็ผู้บริโภคนำไปบริโภคก็จะปลอดภัยนะครับจากสารพิษ และที่สำคัญที่สุดทุเรียนแห่งนี้ เรา มีแหล่งธรรมชาติโดยการใช้น้ำแร่นะครับ ในการที่มา รดน้ำต้นทุเรียนก็ส่งผลให้ทุเรียนมีคุณภาพที่ดีแตกต่างจากที่อื่น มีรสชาติที่หวานกรอบเนื้อแห้ง สีสวยนะครับ เหลืองทองแล้วก็เปียกบาง ก็สาเหตุที่มาก็คือแหล่งน้ำแร่แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของ แปลงใหญ่ทุเรียนหมู่ที่3นะครับ ก็คือทุเรียนน้ำแร่ทองหลางครับ
สำหรับอำเภอกระบุรีบ้านในกรัง หมู่ที่ 9 ตำบลจปร เป็นหมู่บ้านเขตต้นน้ำ ติดกับชายแดนสหภาพเมียนมา ซึ่งมีแม่น้ำกระบุรีเป็นเขตแดน มีภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง ไม่แตกต่างกับทางเหนือของไทย สภาพภูมิอากาศมีความเหมาะสมในการปลูกไม้ผล โดยได้มีการรวมกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนบ้านในกรัง เน้นเรื่องการทำทุเรียนคุณภาพ มีการใช้สารเคมีร่วมด้วยในปริมาณที่น้อย พื้นที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP 100% ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำ ทั้งนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดระนองได้จัดทำโรงเรียนเกษตรกรให้กับบ้านในกรัง เพื่อช่วยเสริมองค์ความรู้ในเรื่องการปลูกทุเรียนให้กับเกษตรกร รวมทั้งผู้นำหมู่บ้านได้มีการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ทุเรียนด้วยการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าทุเรียนบ้านในกรังในช่วงเดือนกรกฎาคมของทุกปี
สวัสดีครับ ผม นายนฤทธิ์แปรเมืองปัก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9ตำบลจปรอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง เป็นประธานกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ที่บ้านในกรัง ทุเรียนตอนนี้ทุเรียนจปรเราเนี่ยทุเรียนระนองเนี่ยถือว่าขึ้นชื่อเรื่องเนื้อนะครับ เนื้อผิว ทรงแล้วทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้ได้รับการผ่านใบ GAP เกือบทั้ง 100% การจดแปลง แล้วการจัดการสวนตัวนี้ขึ้นชื่อว่าถึงว่าระดับว่าเป็นมืออาชีพก็ว่าได้ แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของระนองก็ว่าได้ ทุเรียนระนองเนี่ยครับเป็นทุเรียนที่มีเนื้อ ต่างจากทุเรียนที่อื่น เนื่องจากว่าทุเรียนบ้านเราเนี่ย หนึ่งสภาพอากาศ น้ำฝนนะครับ แล้วก็เนื้อของมันจะนุ่มแล้วก็มันมีความหวานในตัว แล้วลูกผลเนี่ยอยากให้ผลผลิตดีมาก ก็ถือว่า อยากให้เกษตรกรตอนนี้เนื่องจากว่าเป็น สินค้า มหัศจรรย์นะครับ สินค้าอันต้นๆที่ทำให้ได้สูงสุดของ ระนองเรานะครับ เนื่องจากว่าพืชเศรษฐกิจอื่นเนี่ยทำ ไม่มีราคาเท่าที่ควรไม่คุ้มกับค่าลงทุน แต่ทุเรียนณตอนนี้ยังอยู่ที่ 230 บาท เป็นทุเรียนนอกฤดู แต่ทุเรียนฤดูน่าจะไม่ต่ำกว่า 170 บาทถึง 150 บาทครับ
สำหรับการผลิตทุเรียนของอำเภอเมืองระนอง หมู่ที่ 1 บ้านทุ่งข่า ตำบลหาดส้มแป้น หรือชาวบ้านเรียกว่า ทุเรียนดินแดนน้ำแร่ เนื่องจากพื้นที่ปลูกเป็นเหมืองแร่ดินขาวเก่า มีแหล่งน้ำแร่ร้อนจากธรรมชาติ ซึ่งส่งผลดีต่อรสชาติทุเรียนของบ้านทุ่งคา ส่วนใหญ่เป็นแปลงทุเรียนที่เริ่มปลูกใหม่ มีให้ผลผลิตแล้วในบางส่วน ดังนั้นเกษตรกรจึงต้องการองค์ความรู้ในการปลูก รวมทั้งระบบน้ำ ซึ่งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง ได้จัดทำโรงเรียนเกษตรกรให้กับบ้านทุ่งคา และจะผลักดันให้ได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP รวมทั้งสร้างอัตลักษณ์ที่โดดเด่นให้กับทุเรียนดินแดนน้ำแร่ เพื่อให้เป็นแบรนด์สินค้าที่ทุกคนจดจำและเป็นที่ต้องการของตลาด
ครับสวัสดีครับผม ชื่อ ประสิทธิ์เมสุขครับ อยู่หมู่บ้านทุ่งคาหมู่หนึ่งตำบลหาดส้มแป้น ชื่อเรือชื่อเล่นๆก็คือพี่เตี้ยครับ ที่จะเป็น <coughs> โซนนี้เป็นโซนที่เราเพิ่งได้มาปรับปรุงแก้ไขไหมเพราะเมื่อตอนนี้ <coughs> การทำเมื่อก่อนเขาจะใช้สารเคมีเยอะโดยที่ดินนี้เสียหมด ซึ่งพอมาจุดหลังๆตอนที่ว่า <coughs> ผมเข้ามาทำตรงนี้ ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การได้ <coughs> ใช้ ปุ๋ยทางดินโดยใช้พวกชีวภาพเข้ามาเสริมแทนกับพวกปุ๋ยคอกแล้วก็พวกปุ๋ยหมัก และด้านลักษณะการของพื้นที่ในหมู่หนึ่งบ้านทุ่งคาเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะของ <coughs> ก็เมื่อกับเป็นการปลูกทุเรียนนี่แหละ มันมีเอกลักษณ์โดดเด่นของทุเรียนอยู่ ในเมื่อที่ว่า สุกแล้วเนี่ย ที่เราแกะมารับประทาน มากินกันเนี่ยถามก็ว่า มันจะมีลักษณะโดดเด่นของ ภูมิศาสตร์ ทางด้านผืนดินและอากาศ เกี่ยวกับการที่ว่าพอออกมาแล้วเนี่ยพอเรารับประทานแล้วมันจะมีเนื้อหอมกรอบหวาน <coughs> เปลือกนี่จะออกบาง ก็การกินนี่ถามว่ามี <coughs> รสชาติมัน กินแล้วจะจิตใจอร่อย ทุเรียนที่บ้านทุ่งคาหมู่นึงนะครับ จะได้คือตรงนี้มีการล้อมรอบด้วย เมือง ที่การทำที่ทำเมืองแรก เสร็จแล้วทีนี้ที่เราได้ตั้งชื่อตรงนี้ว่า มีการ อัตลักษณ์ของ ทุเรียนเนี่ยเป็นทุเรียนดินแดนน้ำแร่ ของตำบลหาดส้มแป้น
และอำเภอสุดท้ายคืออำเภอสุขสำราญหมู่ที่ 7 บ้านไร่ในตำบลนาคาเป็นพื้นที่ที่มีทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองหลากสายพันธุ์ลักษณะเด่นของผลทุเรียนจะมีสีที่แตกต่างกันเช่นน้ำมีสีเขียวและมีสีน้ำตาลอมแดงชาวบ้านจึงเรียกว่าทุเรียนอีเขียวอีแดงซึ่งน่าสนใจในการค้นหาอัตลักษณ์ของทุเรียนพื้นเมืองดังกล่าวเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและเป็นพื้นที่ใหม่ที่มีการปลูกทุเรียนพันธุ์เพิ่มขึ้น ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดระนองได้จัดทำโรงเรียนเกษตรกรเพื่อเพิ่มองค์ความรู้สู่การบริหารจัดการแปลงที่ดีและปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่จะสร้างมูลค่าในการผลิตทุเรียนให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายต่อไป
ครับสวัสดีครับผมอมรินทร์ประสมพลแล้วก็
ผมสุนทรศรีอารัน
พี่เล็ก ครับผมวันนี้ก็พามาเยี่ยมชมสวนทุเรียน ของเรา ที่อำเภอสุขสำราญนะครับก็จะเป็น ทุเรียนนี้ก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์ในพื้นที่แต่ว่า ในแนวทางของสืบเนื่องด้วยว่าพื้นที่ของเรานี้ก็จะเป็น เรื่องทุเรียนก็เป็นพูดได้ว่าเป็นพืช ชนิด ที่เรา จะมีการพัฒนาวนกันเพื่อให้เป็นเกษตรปลอดสารเกษตร อินทรีย์ในแนวทางนี้ครับก็จะเป็นการพัฒนาในรูปแบบเพื่อจะให้ส่งเสริมการรวมกลุ่มการพัฒนา ทุเรียนให้เป็นเพราะว่าในพื้นที่ทุเรียนใน พื้นที่ของเราเนี้ก็จะเป็น อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ทุเรียนพื้นบ้านมีจำนวนค่อนข้างเยอะเพราะว่าอัตราการรอด ทนต่อสภาพแวดล้อมค่อนข้างจะดีนะครับก็จะเป็นเราก็เลยจะส่งเสริมไปในเรื่องการเกษตรปลอดสารพัฒนา เรื่องทุเรียนให้เจริญก้าวหน้าไปในรูปแบบเพราะว่าของทุเรียนของเราก็จะเป็นทุเรียนหลากสายพันธุ์ในพื้นที่ครับก็จะ มีการพัฒนาส่งเสริมให้เจริญต่อไปครับผม
จังหวัดระนองเป็นจังหวัดเล็กๆแต่สามารถผลิตทุเรียนเพื่อการส่งออกและมีชื่อเสียงในระดับต้นๆของประเทศซึ่งในปีที่ผ่านมาสามารถสร้างมูลค่าได้ประมาณ 3,000 กว่าล้านดังนั้นจังหวัดระนองมีโอกาสที่จะเพิ่มรายได้จากพืชเศรษฐกิจดังกล่าวโดยขับเคลื่อนด้วย BCG Value Chain ของสินค้าทุเรียนให้เกิดผลเป็นรูปธรรมยกระดับผลผลิตทางการเกษตรจากการผลิตมากแต่สร้างรายได้น้อยไปสู่การผลิตสินค้าน้อยแต่สร้างรายได้มากโดยการจัดทำแผนงานโครงการที่สอดรับกับ BCG Value Chain มีแหล่งงบประมาณที่สำคัญทั้งของจังหวัดหน่วยงานภาคีเครือข่ายและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งได้เข้าร่วมในการจัดทำแผนและพร้อมให้การสนับสนุนโครงการดังกล่าว
สวัสดีครับ ผมณรงค์ชัย หิจนานะครับ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรระนองของกรมวิชาการเกษตรนะครับก็เป็นหน่วยงานนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ ตรวจสอบรับรองแหล่งผลิต GAP พืชนะครับผมโดยเฉพาะในพืชเศรษฐกิจพืชส่งออกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้เกษตรกรนะครับ สามารถ ผลิตทุเรียนอย่างมีคุณภาพจนได้รับรองมาตรฐานเกษตร GAP นะครับผมซึ่งเดี๋ยวนี้เกษตรกรประสบปัญหาในเรื่องของการขายผลผลิต นะครับ หรือแม้กระทั่งของในเรื่องของการส่งออก ถ้าเกษตรกรท่านใดนะครับ ไม่มีใบรับรอง GAP ก็จะไม่สามารถที่จะขายผลผลิตได้นะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ซึ่ง ทางศูนย์วิจัยนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมที่จะให้บริการนะครับ เข้ามาตรวจสอบร่วมกันกับเกษตรกรนะครับ เพื่อให้ได้ เกษตรกรจะได้รับรองมาตรฐาน GAP ในเรื่องของทุเรียนนะครับผมขอบคุณครับ